เมื่อ สิบนิ้วย่อประนม บางคม องค์พรหม มา ลูกอัญเชิญพระเมตตา มาก่อน วิงวอน เชิญ ร้องถวายใจ ดำเนิน พระผู้ จะเดินสารละเสริญบูชาน้อมก่อน ถวาย ใจ ศรัทธาขอเชิญองค์พระบิดา เสด็จลงมา ช่วยชัย พรหมธาดา พระพรหมชินะบัญชระพระพรหมจักร ผมทั้งเป็ดรูปผมทั้งเป็ด ทูลเชิญได้เถิดพระเจ้าข้า
มือประนมแล้วขึ้นโช สู่ กายข้า วันทาให้สุขสดใส ขยับเข้ามานั่งข้างในเต็นท์นะฮะเชิญพระองค์เรื่องฤทธิ์ที่ไกล ลุกไหว หอ ละอ องค์ เชิญ ถวายรอยใจ จำนง พระองค์ดังประสงค์ ได้ประทับลง โศกายาหอ พรเรื่องฤทธิ์ที่รถ ดีมน ตรา ให้พระองค์เสด็จลงมา ดังปรารถนา ดวง ใจ
ลูกขออัญเชิญจะเดินควรหา ไหว้พระบิดา แปดก่อน กราบน้อมประนมแล้วก้มบังคอ ลูกขอพระพรเสด็จลงมาน้อมกายเฮอนิธิ มารมีผ่องค่าขอเชิญองค์พระบิดา เสด็จลงมา อวยชัย ขอเชิญ ท่านแล้วพ่อแก้วดังดวงใจ พระพรหมผู้สร้างจงได้เมตตาประทานพระพร
มานั่งด้านหน้าหมอก็ได้นะคะยังมีช่องว่างอยู่อีกนะคะเรียนเชิญนะคะมาอยู่ใกล้ๆกันอบอุ่นอบอุ่นนะคะ พอเข้าลมปุ๊บฝนเริ่มจะหยุดเลยไหม แสดงว่าเขาอยากให้อยู่ใกล้กัน วันนี้หมอแก้มพรภานะฮะกับหมอเพชรเมืองปทุมและทีมงานส.เสถียรนาคา กลิ่นธูปควันเทียนที่ในกระถาง บัวน้อยที่วางถวายวันทา ลูกขอบวงสรวง องค์พระ บิดา โปรดพระเมตตา มาจากชั้นพรหมนะร้องก่อนลูกวอนไปร้องด้วยใจ สุขสม พระองค์ทรงโปรดเชยชม ดังสยม พรหมยานขอ เชิญพ่อ ราพรหม จงได้ส่งงาน พระองค์ทรง เป็นประธาน ลูกบนบา เรื่องฤทธิ์ ฮิโร ขอบารมีข้าแต่ท้าวมหาพรหมเชิญเสด็จมา ทางโสรตภูมิพรหมโรหิตาพรหมปกาสิ